คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
อยู่แถวเอ๊ะเขาเรียกอะไรอะ
ทำไม้กำลังไปทำไม้
โอเคสวยเจอกันลงไก่ได้ปะกลุ่มใหญ่อะ
ไปกำลัง
ใหญ่ลงไก่เลย
กำลังไปครับกำลังไป
มีใครมีศพอีกไหมครับนอกจากพี่ตังกวย
อันนี้รถขาวเราปะรถขาวเราปะที่กำลังวิ่งเข้าเมือง
เยส
ศพเทรดให้เพื่อนแล้วใช่ป่ะพี่
เฮ้ยผมลากมันมานะคันนึง
ขอเทรดหน่อย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่ติ
ลงไก่ลงไก่
เฮ้ยฮัลโหล
ไก่ใช่ป่ะกำลังไป
ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว
อ่ะเหลือใครเหลือใครฟังหน่อยเหลือใครเหลือใคร
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
756เห็นวิ่งเข้าเมืองกันหลายคันเลย
ลงไก่หน่อยลงไก่ของ
กรุ๊ปใหญ่มันขับออกเมืองเส้นหน้าคุกกรุ๊ปใหญ่มันขับออกเมืองเส้นหน้าคุก
เจอแล้วเจอแล้ว756เขาไอ้นี่
มาคนมาใน756ก็ไม่
ก่อน
ยักษ์อยู่ไหนนะยักษ์
เจอแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ผมเก้าอ่ะขวามือของ756อ่ะเนี่ยเห็นรถคันเนี้ยขึ้นมาคันเนี้ยแหละ
ตอนนี้เราปล่อยเขาไปก่อนเรามาเซ็ตให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนหน้าไก่เนี่ยหน้าโรงงานไก่เนี่ย
อันนี้ข่าวคือเขามาหน้าโฮมโปรแล้วตอนนี้กลุ่มใหญ่เขาห้า
ตามผมมาพี่ลากเขามา
แกมึงเจอเพื่อนยังเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่นะเยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนะ
มาหน้าอะไรนะหน้าโรงงานไก่ป่ะรอนไอ้วอน
บนนะอันนึงที่20
ไปรวมตรงวอนไปรวมตรงวอน
มารวมไก่ครับมารวมไก่
เข้ามาเยอะมากเข้ามาเยอะมาก
เข้ามาเยอะมาก
อย่างหนึ่งพี่
มาเมืองบนเพื่อนมารวมเมืองบนก่อน
ลงไก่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 ตรงเขาไอ้เนี่ยเขาถังเช่าอ่ะ
เฮ้ยปล่อยไปก่อนตอนนี้เจอต้นอะไรปล่อยไปก่อนมา
เขาตามมาเขาตามขึ้นมาเขาตามมาเขาตาม
ลากมาเมืองบนลากมาเมืองบน
เขาตามมาเยอะมากเขาตามมาเยอะมาก
ผมมาเทรดก่อนนะว่าประมูลแตก
อยู่ตรงมะละกอนะเขาอยู่ตรงมะละกอแล้ว
อเล็ก
ฟังเพื่อนดิ
เนี่ยเขาอยู่หลังเรา
ไฟใหญ่รับไก่เลยมาไฟใหญ่รับไก่เลย
ปุ๊บยังเราไก่อ่ะ
ไม่ก่อนนะ
ฆ่าตรงเล้าไก่ให้ได้เนี่ย
ไม่ก่อน
ฆ่าตรงเล้าไก่ให้ได้เนี่ยฆ่าตรงเล้าไก่ให้ได้จะได้ยึด
20พลาด
สี่
ตั้งเลยตั้งรอ
นี่ไงท็อปฟอร์มเดือดสัตว์
เพื่อนนะเขากำลังไปเพื่อนหา
เหี้ยเจอกูดิ
ตั้งรอไว้ตั้งรอไว้น่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ตัวไหนหลุดมึงเอาเลย
เราจะสู้เหรอเราน้อยกว่าปะเนี่ย
อ๋อพี่เราครบ40เราครบ40นี่
คือไม่คุ้ม
มาอยู่ไหน
ครบเราไหวฟังกูมา40มา40มาให้หมดเลย40คนน่ะ
เล้าไก่เราครบพี่เราครบพี่
เราไก่เลยเดี๋ยวผมคุบเองเดี๋ยวผมคุบไปเอง
มันก็ไม่ครบมันมีคนเอ๋อไปคนนึง
มึงอย่านัวมึงอย่านัวมึงมาหน้าปั๊มเมืองบน
เอาเลยปั๊มบนปั๊มมึงบน
เอาเลยเอามาเลยเอามาเลยเพื่อนเอามาเลยอย่าไปกลัวมัน
มันมีคนเอ๋อไป
มันน้อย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 
น้อยมันน้อย
มันน้อยมันน้อยจัดมันโง่
อย่าให้มันหลุดนะฟังนะอย่าให้มันหลุดนะอย่าให้มันหลุดนะ
เปิดเปิดตกเปิดตกเลยเปิดตก
บนน้องมาปั๊มบนนะนิ้งปั๊มบนมันน้อยจัดมันน้อยจัด
เฮ้ยกูมาแล้วเพื่อน
ถ้ามันล่วงถ้ามันล่วงบอกนะมันล่วงบอกนะถ้ามันล่วงบอกนะ
นี่มานี่มา ชนกันอยู่ตรงข้าวนะ
เมืองบนครับตรงปั๊มเมือง
มาเมืองบนมาเมืองบนนี่มาอะไรเออมาเมืองบนมาเมืองบน
ปั๊มเลยตรงปั๊มเลยปั๊ม
มาเลยพี่
มาเนี่ย
อเล็กอเล็กตักต่อเลยน้องอเล็ก
เป็นตัวหลุดอีกหนึ่ง
มันตกมันตกมันตกมัน
ล่วงแล้ว
เซตตรงมาล่วงไปเซตตรงมาล่วงแม่คันนิ้งฟัง
มาหน้าปั๊มเลยดันขึ้นมาหน้าปั๊ม
มาโคตรคลิปอันนี้ให้ยังยากันตัน
ไม่มี
มันล่วงตรงไหนมันล่วงตรงไหน
หมดแล้ว
หลังไฟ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 
ไปเซตตรงมาล่วงนี้
มาแล้ว
ไปเซตตรงมันล่วง
อย่าให้มันขึ้นรถนะเพื่อนอย่าให้มันขึ้นรถนะ
เราเซตตรงมูลสี่เรา
ตรงมูสี่ลงคนนึงเอาคนนึงฟังกูดันมา
ยิงดี
ไม่ได้หรอ
ตกเขาตกเขาตก
ฮัลโหลเพื่อนลงแล้วนะยังไงคนสั่งลงฮัลโหลคนสั่งลงยังไง
ลงเลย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 
มาโคตรเหมือนเดิมนะไม่ต้องลงนะ โทษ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 
ลงเซตกันก่อนเขานะลงไปเลย
มาได้ก็มานะน้อง
ผมบ้าแบบผมยิงไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 พอเพื่อนตายปะ
อย่าลืมอุ้มอย่าลืมอุ้มอย่าลืมอุ้ม
ตายปะตายปะ
มาส่งผมตรงรถประมูล
เพื่อนหน่อย
เฮ้ยคุยกันคุยกัน
เยอะเอามันออกเอามันออกเอาศพออกตกปั๊มน้ำมันนะ เอาศพมันออกตกปั๊มน้ำมัน ขนส่งมาตกปั๊มน้ำมัน
อย่าห่วงเล่นชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ศพมันออกตกปั๊มน้ำมันอยู่แล้ว
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนเอาอุ้มไปหลังบ้าน
ด่าลูก
เพื่อนหน่อยกลางไฟอ่ะกลางไฟดึงเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเยอะปืนวนหลังไฟหน่อยครับปืนวนหลังไฟหน่อย ปืนวนบ้านมาหน่อย
กินยาได้นะเคสจะไป ตันอ่ะ
เฮ้ยดันมาช่วยหน้าบ้านหน่อยดันมาช่วยหลังบ้านมันหน่อยฟังกูดันมาช่วยหลังบ้านเพื่อนสติสติสติดันมาช่วยหลังบ้านหลังบ้านมาหน่อยหลังบ้านมาหน่อยเดี๋ยวคืนมันไปเลยคืนมันไปเลย ตัดมาดิกูใส่แว่นละกูตึงละมา ชิบหาย
ขับปั๊มน้ำมันแม่คันนี้ฟังกูหน่อย
ชุบเลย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 
มาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไปเรื่อยๆมึงดีไปเรื่อย
มันเป็นที่อะไรวะ
ตกปั๊มน้ำมันหน่อยมาช่วยกันตกปั๊มน้ำมัน
ดันมาหน้าเก็บมะละกอดิดันมาหน้าเก็บมะละกอดิดันมาหน้าเก็บมะละกอดิ
มาตกปั๊มน้ำมันแม็กนี้มาตกปั๊มน้ำมันมาตกปั๊มน้ำมัน
เฮียเอ้ยเอาเพื่อนไม่ได้อีกไอ้สัตว์กูขึ้นรถฮัลโหลเอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยดิ
อยู่บนรถเยอะๆอยู่บนรถเยอะ
เพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน
วันวันชุบเลยวัน
ตกนะ
พี่ไปกลางโน้น เฮ้ยมาไฟกลางกลับมาตกปั๊มน้ำมันดิ
จับปืนมารถหน่อยจับปืนมารถหน่อย
เหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้ปืนเป็นเชี่ยอะไรวะฮัลโหลไอ้ดันมาบ้านเราหน่อยบ้านเรามองมาบ้านเราเลยบ้านเรามาบ้านเรามองบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
มันแตงตกมันแตงตก
ไอ้ทอมมี่เล่นหน่อยเล่นหน่อย
มาโคนล็อกรถแล้วใช่ปะ หนึ่งเพื่อนดิหนึ่งเพื่อนดิผมแดงหนึ่งเพื่อนดิ
เห็นปะเห็นปะ
คนด้วยตบคนด้วยตบคนด้วย
อุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อย
มึงไหวจริงป่ะมึงไม่ไหวหรอกถูไอ้เหี้ยเอาศพมันออกดิเอาศพมันออกเอาศพมันออก โง่ไอ้เหี้ย โง่ไอ้สัตว์เอาเพื่อนไป
ลงลงลง
ยาวอ่อน
เหี้ยตรงไหนแกงแกงสนิมแกงสนิมเมียมา
เหี้ยอะไรวะเสียงเหมือนเป็ดเลยพูดเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยบูลลี่เหรอไอ้ตัดบูลลี่เหรอบูลลี่เหรอไอ้เหี้ยนี่บูลลี่เหรอไอ้เหี้ยนี่บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอไอ้ตัดบูลลี่เหรอบูลลี่คนไหนตัดบูลลี่คนไหนไอ้เหี้ยบูลลี่คนไหนไอ้ตัดฮะบูลลี่คนไหนไอ้เหี้ยมึงเท่มากมั้งไอ้สัตว์บูลลี่คนไหนไอ้เหี้ยบูลลี่คนไหนสัตว์เท่มากมั้งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้สวัสดไอ้เหี้ย ตายควายเหี้ยกระจอกเอ้ยเหี้ยเอ้ย สัตว์มึงมีอะไรดีบ้างวะชีวิตมึงไอ้สัตว์
ไอ้ปืนเขาอยู่บนรถปืนเขาอยู่บนรถ
เอาเพื่อนดิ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 
ไปศพไปศพไปศพมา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 ศพไปศพไปศพไปศพมาศพลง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 มาศพ
เฮ้ยมันคือแล้วจะคือแล้วเอาศพออกหน่อย
ไอ้เหี้ยแก๊งเชี่ยนี่บูลลี่คนเหรอวะไอ้สัตว์ฮะแก๊งเชี่ยนี่มึงเท่เหรอวะไอ้สัตว์บูลลี่คนเหรอไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
ด้วยด้วยไม่ต้องทิ้งแล้วไม่ต้องทิ้งแล้วไม่ต้องทิ้งแล้วจากทางถนนจากทางถนน
ไปช่วยในสวนหน่อยในสวนในสวน
เอาศพกลับมาไฟใหญ่เลย
มากลางถนน
เรา
ทีสิบหน่อยพี่ทีสิบหน่อยทีสิบสี่น้ำเงินทีสิบสี่น้ำเงิน
ปืนมันหนีไปหนึ่งแล้วปืนมันหนีไปหนึ่ง ไปหาศพเลย
ไม่ต้องตามแล้วมึงไม่ต้องตามแล้ว
ไฟใหญ่คือแล้วไปหาศพไปหาศพที่กลับไฟใหญ่คือแล้วไปหาศพที่กลับ
มึงไหวแม่คันนิ้งมึงไหวแม่คันนิ้งเคสมึงไหว
ไอ้เหี้ยแก๊งเชี่ยนี่มันขี้บูลลี่คนเหรอวะไอ้สัตว์โคตรเชี่ยเลย
คือแล้วคือแล้วคือแล้วมึงไปหาศพที่ยิงไว้ดิ
มา
เหมือนแม่งเท่อะ
เลยปั๊มน้ำมันมา
ไอ้กูเจอตำรวจมาเอากู
เฮ้ยวางซ่อมรถเลยวางซ่อมรถเลยอย่าตอมอย่าตอมวางซ่อมรถ
คือรถให้หมดใครมีปืนคือรถให้หมดรู้หน้าที่หน่อยล่าสรุป
นี่หน่อยไอ้ดอกปวกอะไอ้ดอกวงปวกอะคันนึงมาดู
ใครมือว่างมาไอ้ดอกวงตรงหน่อย
มันด่าลุงไง
สองอันขึ้นโคเคนมาแล้ว
ลุงตัวไหนด่าลุงอ่ะลุงตัวไหนด่าลุงอ่ะลุงเอามันดิลุง
เอาพี่ไว้
ตกฟ้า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 ตกฟ้
รถดิมึงหารถดิหารถไปช่วยเพื่อนดิ
ไอ้ช้าไปด้วยช้า
มาโคตรมาดิมาโคตร
ไฟมันขนาดนี้กูไม่ลงแล้วกูไม่ขึ้นแล้วไม่บูนอ่ะ
ปล้นเลยปล้นเลย
อยู่กลางไฟเลย
เอาของอ่ะ
พี่กำลังไปนะ
พี่หลังปั๊มเร็วๆหลังปั๊ม
มาแล้วมาแล้วหลังปั๊มตรงไหนอ่ะ
ปั๊มเมืองบน
อ๋อเจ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 อ
อยู่หลังปั๊มอยู่หลังปั๊มอยู่หลังปั๊มเลยหลังปั๊มเลยหลังปั๊มเลย
หลังปั๊มไหมหมดนะไหมหมดไหมหมดไหว
ปั๊มหมดหลังปั๊มเลยคุณใหญ่ หลังปั๊มเลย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 
ปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊มเฮ้ยมีคน
มาโคตรเอาดิมาโคตรเอาศพดิมาโคตรเอาศพดิเดี๋ยวกูเอาเอง
มีเอาเพื่อนหน่อยเพื่อน
หลังปั๊ม
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
ปั๊มเมืองบน
เสียงอยู่สายหนูก็จกเสียงอยู่สาย
มาทำหน่อยเพื่อนถือสับเยอะ
ผมก็จกเสียงอยู่สายหนูก็จก
ดึงเพื่อนไปชุบดึงเพื่อนไปชุบ
จำไว้
ชุบพี่แบ็คชุบเพื่อนดิ
เพื่อนหน่อยมึงชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายไหม
ซ้ำหน่อยดิคนที่ไม่มี
เปลี่ยนมีดเบิร์ดเลยมันน้อยมันน้อย
ใครอยู่บนรถมาเอาศพเร็วใครอยู่บนรถมาเอาศพมาเอาศพไปกลาง
หัวตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ตายไม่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 ตาย
มึงเล่นมีดได้ปะ เล่นมีดหน่อยดีเฮ้ย
ยิงมันดิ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 ยิงมันยิงมันยิง
เฮ้ยไม้
อะไรจะทำอย่างเดียว
มีด
ยิงมันยิงมันยิง
มีด
มากูเองกูเองเฮียนี่กูเอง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 
เฮียโง่
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตาย
มึงสิโง่ไอ้เหี้ยโง่
นี่อ่ะ
มึงสิโง่ไอ้เหี้ยโง่มึงชื่ออะไรวะมึงบอกชื่อกูดิมึงชื่ออะไรวะ
เป็นเฮียอะไรแล้วเป็นเฮียต้องบอกชื่อมึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นใครมึงเป็นใครเฮียมึงใครมึงใครอ่ะมึงเป็นใครอ่ะคนต้องบอกเป็นเฮียอะไร
หอมหมาแดกอะหอมหมาแดกนะมึงหมาหอมนะ
มึงแก๊งมึงขี้บูลลี่คนไหนสัตว์ฮะแก๊งเคี้ยเนี่ยฮะมึงขี้บูลลี่คนไหนสัตว์มึงโผล่หัวขึ้นมาตอนกูไม่อยู่ป่ะไอ้เชี่ยฮะถามหาหัวไอ้สัตว์มึงถามหาหัวไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยมึงถามหาหัวไอ้สัตว์นัดเป้านัดเป้าไอ้สัตว์นัดเป้านัดเล่นเป้าไอ้เชี่ยไอ้กระจอกไอ้สัตว์ นัดเล่นเป้าไอ้กระจอกแก๊งมึงมีเชี่ยอะไรดีวะนอกจากมีไม้ไอ้ควายเอ้ย
ไปน้องไล่ไปน้องไล่ไปไล่ไป
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อะไรบ้างเราลงมาได้บ้างเราลงมา
ออกดิออกดิเดี๋ยวกูเอาแม่งเองไอ้เชี่ยน่ะ
ตอนนี้มันเหลือเคสอเล็กคนเดียวหายตอนกี่ทุ่มเที่ยงคืนอีก4 นาที4 นาที
น่าจะไม่เกม
ไอ้เหี้ยตัวยืน
ตามเลยตามเลยตามเลย อันนี้คืออะไร
ตายเหี้ยกระจอกมีเชี่ยอะไรดีป่ะ
อะไรอะไร
มีเชี่ยอะไรดีป่ะ
มาพี่อะไร
ออกไว้ใจเพื่อนออก
อยู่กลางถนนน่ะเพื่อนเราอยู่กลางถนนน่ะ มีเขาเหลืออยู่ป่ะน่ะ
ไอ้เชี่ยนี่แม่งหัวแข็งยังวะไอ้สัตว์
หมดแล้วเขาหมดแล้วเหลือแค่
ตายที่กระจอกไอ้ควาย
ไหวพี่ ที่ชุบ
ไอ้มิกกูบอกให้ออกไหม
ตรงนี้มีสองศพ
แต่มันจะรีแล้วนะ
เมาศพเมาศพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆชิว
เมาศพหน่อยเมาศพหน่อย มีสองศพ
แล้วผมเปิดแล้วเรียบร้อยไปละสวยโอเค
แต่ปล้นแล้วทิ้ง ปล้นแล้วทิ้งเลยปล้นแล้วทิ้งเลยใครไม่ตกปล้นแล้วทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยเสี่ยวไม่ต้องพูดมากนะไอ้สัตว์มึงจำตอนตายได้ด้วยนะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายเอ้ย
จริงพี่
ไอ้เหี้ยโสโครกไอ้สัตว์กูขยะแขยงมึงชิบหายเหี้ยมีดีแค่ไม้แดงไอ้ควายไอ้เสี่ยวไอ้ตัวเสี่ยวเลยแก๊งมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ตอนกูนี่ด้วยไอ้เหี้ย
ตอนที่แล้วเรียกหาบอส
เอออย่างเสี่ยวไอ้สัตว์ควายเอ้ยไอ้งั่งเอ้ย
ตอนอยู่ไม่ถามหานะ
เออตอนอยู่ไม่ถามหาว่าไอ้ควายมึงจำตอนตายได้ด้วยไอ้สัตว์กูจะรู้มึงแสนรู้ไปไอ้เหี้ยทุกตัวเลยนะไอ้สัตว์แก๊งมึงไอ้เสี่ยว ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดหน้ามึงเลยสัตว์รู้ป่ะไอ้เหี้ย
ศพมันนอนอยู่ตรงเนี้ยกลางไฟสองศพ
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ไอ้โสโครกเอ้ยไอ้สัตว์ไม่ต้องมาโงหัวขึ้นเลยเหี้ยไม้ไม่ไหวกูสักตัวไอ้ควายไอ้เหี้ย
จริงเลยบนแล้วจริงเลย
แล้วลงไฟมาหน่อยลงนานแล้วไม่ได้รับปืน
ไปไกลตีนไปไอ้สัตว์
ไป react ไฟแรกป่ะว่าไฟแรกเราที่เราแพ้
ใช่ใช่ใช่
ไปกลับแลนเราก็ได้ไป
ผมว่าเราเลือกลงผิดว่ะพี่ไฟแรก
ไม่ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะจำตอนตายได้หรือเปล่า
ลงไฟไปเลยได้ปะแบบ
จำตอนตายได้หรือเปล่าเนี่ย
ไฟแรกเราลงช้าพี่
เพราะว่าถ้าเราปิดทันแล้วอุ้มศพไว้อะแล้วขึ้นรถอะมันแป๊บเดียวอะ
ใช่แล้วฝีมือก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็พอกันอ่ะ
มันว่ามันต้องเปลี่ยนใหม่เว้ยมึงให้พี่วอนอุ้มคนเดียวไม่ไหวหรอก
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เตอร์กับพี่ริมัสอ่ะคอยอุ้มช่วยอุ้มให้เพราะว่าเป็นคอมโบสองพี่น้อง
เป็นงี้การอุ้มเนี่ยคือใครก็อุ้มทุกคนต้องอุ้มไปหารถถ้ามีรถปืนรถอะไรมึงเอาอุ้มไว้หมดออกให้หมด มึงขอรถปืนพาผมไปส่งหน่อย
มันเราแพ้ไฟแรกอะไอ้ตรงแบบเราลงกันน้อยแล้วลงกันช้าไว้พี่
ใช่ใช่ใช่จริงเลย
แล้วพอแบบลงพร้อมๆกันอะผมว่ามันไหวเลย
ใช่ปะไม่มีใครขนศพมันมา
เดี๋ยวรอบหน้าไฟพรุ่งนี้ผมว่าเดี๋ยวจะสั่งใหม่ว่าแบบ
จะเล่นอะไรมึงช้าไปหน่อยมึงช้าไปในที่นี้สั่งเซตช้าสั่งจะลงช้า
อันเนี้ยถ้าสมมติเพื่อนล่วงปุ๊บแล้วเดี๋ยวสั่งลงทีเดียวกันเลยอะลงพร้อมกันเลยลงไวเลยอะเพราะว่าคนเราเยอะมันยิงไม่หมดหรอก
คือที่ผมเห็นนะคือเพื่อนอะตายคนสองคนแล้วแบบไม่ค่อยไม่ได้ยินเลยว่าแบบลงล่วงอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วเราถอยไฟเรื่อยๆอะแล้วเพื่อนก็ห่างเรื่อยๆห่างเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วหลังบ้านอะไม่มีใครยิงตอนเขาเอาศพออกด้วยผมต้องแบบตะโกนบอกเพื่อน
โคตรง่ายอ่ะไม่มีใครไปเลย
พี่เดี๋ยวไป recap ใหม่เดี๋ยวผมบอกวิธีการเล่นใหม่พี่
ก็
เดี๋ยวแก้ใหม่เดี๋ยวแก้ใหม่
แบบไปแก้เมืองบนอ่ะที่พี่เห็นมันล่วงหนึ่งใช่ป่ะพี่เซตตรงนั้นแหละเซตให้เพื่อนเซตตรงนั้นแล้วก็ให้เพื่อนลงแค่คนเดียว
อย่าให้เขาลงรถก่อน
นี่เดี๋ยวแก้ใหม่เดี๋ยวแก้ใหม่พี่คือพูดได้เลยป้าตอนเนี้ย
เดี๋ยวรวมบ้านเราก่อนก็ได้
ไปรวมไหนนะรวมไหนนะ
ตอนนี้
รวมแลนรวมแลนรวมแลน
แล้วมันจะรีแล้วมันจะรีแล้ว
ไม่มันหมั่นเขี้ยวอ่ะไอ้เชี่ยแม่งแบบไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวที่แบบว่ามาขอโทษตอนที่วันไหนแม่งแบบ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยว
ไฟพรุ่งนี้ก่อนไฟ
คุย
ทำกันบ้านกันก่อนอ่ะ
มันบัฟลุงมันบัฟอะไรด้วยไง
นิตยสารข้างนอกก็ได้
ตัวเสี่ยวเลยเฮีย
ที่เดิมก็ได้
ไม่บางคนมันจะไปพักหรือเปล่า
ไม่ก็นั่นแหละเดี๋ยวไว้คุยพรุ่งนี้ก็ได้
ฟังกูพรุ่งนี้
ถามหาจังเลยตอนซ้อมไม่เห็นมันพูดสักตัวเลยไม่เห็นโงหัวขึ้นมาเลย
เริ่ม2 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ต้องไปพาวก่อนพี่พาผมไปพาว
เราเป็นคนเลือกสถาน
เหมือนกันผมไป
ขอเป็น1 ทุ่มเจอกันได้ปะ
เออตอนไฟไม่เห็นมันโงหัวขึ้นมาเลยน้องไอ้เหี้ยตอนซ้อมด้วยเงียบกิ๊บอ่ะไอ้เหี้ยแบบ
ก็ได้มั้ง
ตัวปักดีๆอ่ะไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้
ตอนซ้อมมาเยอะครับ
เราได้ไปกี่เออพี่ผมไม่ได้นับเลย
ประมาณ11 12 ต่อ 9
โอ้ยชิวอยู่
ได้อยู่ผมว่า
ตอนผมเอาไป2วันนี้
คันนี้เลยเหรอ
ไม่คันธรรมดาคันบ้านอะรถร้านอะแล้วคันนี้
เออไม่มีตังค์ว่ะ
เอาตังค์
ความมั่นใจสำคัญ
มีไหมอะไรมีไหมครับ
มีพี่มี
คุณครับว่างอยู่คุยกันหน่อยนะ
พี่กระเป๋า
อะไรนะ
กระเป๋า350ครับ
นี่ครับ
ครับ
แป๊บนึงผม
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ